รับออเดอร์ทำงานกันค่ะวันนี้ เล่นสนุกมาหลายวันวันนี้ทำงานหาเงินนะคะ สินค้าที่ส่งวันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่บ้านเราเองนะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นจากถั่วเขียวออร์แกนิกนะคะ ชื่อวุ้นเส้นบ้านนาผาง เป็นถั่วเขียวที่ปลูกในระบบอินทรีย์นะคะ แล้วตัวนี้เป็นแป้งถั่วเขียวนะ ออเดอร์เคสเดียวนะคะ สามสิบห่อปลายทางกรุงเทพจ้า ขอบคุณลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าสายสุขภาพนะคะ ท่านเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะ ที่ทานแป้ง ทานน้ำตาล ทานข้าวไม่ได้นะคะ วุ้นเส้นของเราก็จะเป็นอาหารทางเลือกนะคะ ให้สำหรับผู้ป่วยเป็นมะเร็ง ผู้ป่วยที่รักสุขภาพ กินคลีน กินลีนต่างๆนะคะ นี่เป็นแป้งถั่วเขียวนำไปประกอบอาหารได้ทั้งคาวทั้งหวานนะคะ สนใจสอบถามราคาทักเข้ามาได้เลยนะคะ สามสิบห่อค่ะ แพ็คเลย วุ้นเส้นสามสิบห่อ แป้งถั่วเขียวครึ่งกิโลนะคะ แถมเมล็ดถั่วดำอินทรีย์ เมล็ดถั่วเขียวอินทรีย์เข้าไปอีกค่ะ พร้อมส่งนะคะ ตัวนี้ โอเค พนักงานส่งของเราค่ะ ขับรถดีๆนะคะ ขอบคุณมากนะ ช่วยปิดจ็อบ โอเค